สวัสดีครับพบกับช่องเสือกอบดัมซิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงาน One ครับทีมงาน One N O E โอ้ย O N E ฮะ ทีมงาน J1 ครับ ดูการเททำทางครับ จะมีแต่รถเดิมๆครับไม่ค่อยมีรถแต่งฮะ วันนี้มาดักเอา ทางหน้างานครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถขุดกันครับ จะใช้รุ่นไร อ้าวดับซะแล้ว เป็นงานเที่ยวนะครับ โอ้เป็นงานเที่ยวระยะทางไปกลับไม่ถึง5 กิโลครับ สบายๆครับเป็นดินดานครับ เจ้าของไม่ซีเรียสครับเรื่องดิน ไปดูรถดำสวยๆครับ เทไปเรื่อยๆครับน่าจะ สุดทางนะสุดทางนู่นนะตรงรถอีแตนจอดนู่น อันนี้ก็จะเป็นร็อกกี้195ครับ ทางเข้าเทก็จะยากๆหน่อยนะเพราะว่า เขาไถกบฟางก่อนครับ ก็จะฝุ่นนะ ไปตะลุม ก็จะมีแต่รถเดิมๆครับทีมงานนี้ ไม่เน้นรถแต่งครับเน้นใช้งานครับ ตีท้ายไม่ดังเลย <laughs> เดี๋ยว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย จะไม่เอาลงใช่ไหมครับเนี่ย คิดว่าไม่เอาลง ไปแล้วโอ้ซิ่งมากครับคันนี้นี่ มาแล้วครับนี่ครับคันแต่งมีแต่งอยู่คันเดียวลั่นๆเนี่ย ช่างเท่ครับช่างเท่ มาดูความสะเทือนของท่อกันครับ นี่โอ้โห สะเทือนมาได้ไกลนะ คลานมาครับมาเร็วไม่ได้ครับ ดูร่องรอยครับโอ้มันมาช้าไป นี่รถไถก็จะเป็นฟอร์ดครับฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ครับ เดี๋ยวเรามาดู รถดั้มก่อน แล้วเราค่อยมาดักรอถ่ายตรงนี้แหละเขาจะดันมาเรื่อยๆแหละดูไป สีสวยนะสีฟ้า สีเขาเรียกสีฟ้าอะไรวะน้ำทะเลป่ะ ฝุ่น โอ้สแตนเลสโปรครับ ดูสิ สะเทือนสักหน่อยนี่จาน สะเทือนหน่อยสะเทือนหน่อย นี่ เครื่อง JO หรือเปล่าเนี่ยใครรู้บอกเลยดิ ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ฮีโน่เท่าไหร่นะ สวยนะครับคันนี้สวยมากเลย ต่อที่อู่น่าถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะอู่สหใจราศีครับศรีสะเกษนะ คันนี้ เราดูคันต่อไปครับ ร้อนมาก รถตุ๊กแกครับคันนี้ แต่ก่อนเป็นเครื่อง175นะ 6BG ครับแต่ก่อนแต่ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องครับยกเครื่อง195ครับมาใส่แต่กรองยังไม่สลับครับปกติกรองอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยแคปเลสครับหน้าเลสครับ ทำใหม่ครับกระบะแต่ก่อนใหญ่มาก โดยอู่เชียนการช่างครับ โอ้แทบยกล้อ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ